คันว่าใจประสงค์สร้างกลางดงก็ว่าป่าคันว่าใจขี้คร้านกลางบ้านก็ว่าดง ขอกราบสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ คนบ้านนอกอิสระ channel ครับผม สำหรับคลิปนี้คนบ้านนอกอิสระ channel ก็มา พามารับชมคลิปน้องอุ๋งอิ๋งกันครับผม ให้กำลังใจอีหลาน้อยกันครับผม ขอบคุณเด้อครับผมขอบคุณ FC ที่เข้ามาให้กำลังใจ คนบ้านนอกอิสระ channel เดี๋ยวเรามารับชมคลิป น้องอุ๋งอิ๋งกันครับขอสวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งนะครับผม FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงกันครับผม เดี๋ยวมารับชมคลิป กันครับว่าเป็นแบบไหนเนาะครับ ดูแล้วน้ำตาไหลเนาะครับเนาะเพราะว่าซึ้งกับความ FC ของน้องนะครับ เข้ามาทักทายมาจับมือขอจับมือนำอีหลาน้อยกันครับผม เดี๋ยวไปรับชมคลิปกันเลยครับผม
ไปกันต่อก็แล้วกันจ้า วันนี้ขึ้นเครื่องบิน บินแล้วไปจากเมืองไทยไปตะวันออกกลาง การขอโทษดิ้นรนต่อสู้ไม่ถอยน้องยังคอยทนได้ คอยเป็นกำลังใจ ให้อยู่เสมอคิดฮอดก็อยากไปหา อยากบินข้ามฟ้าไปเจอแต่ก็เพียงละเมอ ข้าพักรำพันคอยแต่คืนตะวันอายจะบินข้ามฟ้า กลับมา สัญญาที่ได้บินขึ้นกับดาวสัญญาที่ได้บินขึ้นกับดาวถึงฟ้าต่างดาวยังไม่ฟังอยู่หลังน้องเลยตั้งใจก้าวให้ของอายไปถึงห้องกลางแดนคืนมา นานเท่าไรมันจะรอแต่รอไม่มีเปลี่ยนแปลงรอวันอ้ายเกิดอ้ายกลับมาหาทองแพงเสื้อสีแดงอ้ายซื้อฝากก่อนจากไป ต้องใจความงามให้ฝากมารักถึงตัว ไปหายังมัวแต่เสน่ห์ของผมไม่ ของไม่เคยว่าขอให้รักหน้าดีใจจะถึงจะได้แค่ไหนอยู่ที่ใจที่เป็น ไอ้ต้องลำบากลำบากอย่างมากใช่ไหม เห็นคนอื่นไปก็มาว่ากันเหลือเกินตะวันออกกลางแสนห่างทางที่จะเดินต้องนั่งคุยกันนานนานมันยากเหลือเกินจะเห็นหน้ากันแล้วมันยากเหลือเกินจะเห็นหน้ากันฟังขึ้นหาภาวนาสองคำฟังขึ้นหาภาวนาสองคำวันพุธกลางค่ำคอยน้ำคืออายผู้ไปผ่าต่างแดนใจเย็นๆไม่อยู่ยังไปใส่ใจจะรอไปวันต่างแดนสิขึ้นมาต่างแดนสิขึ้นมา สลับสับเปลี่ยนจังหวะในรอบนี้กันแล้วกันค่ะ นางฟ้าส่งเสียงดังๆนะจ๊ะ เป็นสาวใหม่หัวใจมาเสียงดนตรีเดินหน้าเวทีแล้วมันโอ้ก็ได้ก็เจ้าหน้าไทยผู้คนมันไงคือไล่สไตล์ของนางฟ้านา ได้ไม่ดีมีลิขสิทธิ์เด้อจ้าโปรไฟล์นางฟ้ายังหมดเวลาทำงานมีโปรโมชั่นอย่าจอดอยู่นานอยากให้กลับเมื่อบ้าน ยังเงินจะซื้อดอกของยังไม่จ้า อ้าวดอกยองยองอยู่หน้าเวทีพอถือไฟแสงสีดูดีมีออร่ามันหน้ามันโลกต้องสมชายา มาหน้างานผู้คนเรียกกันมาขยับเข้ามา น้ำฟ้าสิพา อ้าวอันนี้ฟังเสียงยังฟังเสียงยาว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 พวกผู้บ่าวเนี่ยมาหน้าละมาวันน้ำกันจากสีสันในงานอะไรกันวันนี้หน้าเวทียังหามาฟ้าที่มาเสิร์ฟเด้น้องน้องเอ้ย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 เด้อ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  ทีมงานนางฟ้าส่งเสียงดังๆอีกรอบนะจ๊ะ อีกรอบนะจ๊ะด้านหลังจ้า เอาดอกยองยามอยู่หน้าเวทีพอถึงไฟแสงสีดูดีมีออร่ามันหน้ามันโลกต้องสมชายา นางฟ้าหน้างานผู้คนเรียกกันมาขยับเข้ามา นางฟ้าสิพา อ้าวอันนี้ฟังเสียงอย่างฟังเสียงยาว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 พวกผู้บ่าวเนี่ยมาหน้าละมาวันน้ำกันจากสีสันในงานอะไรกันวันนี้หน้าเวทียังมานักฟ้าที่มาเจอเด้น้องน้องเอ้ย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 เด้อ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  ยาวไป เอาลองยองยามอยู่หน้าเวทีพอถึงไฟแสงสีดูดีมีออร่าหน้ามันต้องสมชายา นางฟ้าหน้างานผู้คนเรียกกันมาขยับเข้ามา นางฟ้
สำหรับคลิปนี้คนบ้านนอกอิสระ channel ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ละครับ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่กับคนบ้านนอกอิสระ channel ครับ ขอบคุณ FC ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาให้กำลังใจเด้อครับ พามารับชมคลิปน้องอุ๋งอิ๋งกันครับผม อีหล่าน้อยเนาะครับเนาะ ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจอีหล่าน้อยกันสม่ำเสมอเด้อครับผม ขอบคุณ ขอบคุณ FC ที่คอยผลักดันอีหล่าน้อยกันครับผม น้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผม กลับไปแล้วครับ คลิปหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่ครับ คนบ้านนอกอิสระ channel ครับผม ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณจากใจจริงเด้อครับผม ไปแล้วครับ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ครับ บ๊ายบายครับผม